อ่าสวัสดีครับจะมารีวิวนะครับเป็นกีตาร์ Cort นะครับผม Cort ไอ้ผมจำชื่อรุ่นไม่ได้จริงนะครับเป็น Cort นะครับหน้าตาแบบนี้เลยครับทรง Floyd Rose นะครับเป็นอันนี้ก็คือ อ่า setup setup เรียบร้อยนะครับ setup เบื้องต้นนะครับ setup เบื้องต้นนะเปลี่ยนสายเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนสายเบอร์สิบนะครับในสายใหม่นะครับผมเพิ่งตัดเมื่อกี้นะครับแล้วก็ขัด fret นะครับขัด fret เงานะครับให้ fret ลื่นๆนะครับลงน้ำยา lemon oil เรียบร้อยนะครับแล้วก็ setup ตัว Floyd Rose ให้มัน balance กับ body นะครับอย่างนี้นะครับเพื่อให้โยกได้ไม่เพี้ยนนะครับก็เป็นรุ่นเก่านะครับแต่ว่าเล่นได้ปกตินะครับอย่างเช่น นี่ครับ คอร์ด G นะครับ ประมาณนี้นะครับก็ไม่มีอะไรไม่มีปัญหาอะไรนะครับครับก็ตัวนี้เป็นยี่สิบสี่ fret นะครับเป็นคอตัวนี้ก็มีล็อกสายเรียบร้อยนะครับตอนนี้เปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยนะครับลูกบิดเป็นของ Cort เลยนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับไม่มีรูน็อตนะครับ <coughs> ยึดด้านบนอย่างเดียวลูกบิดนี่เป็นของแบรนด์ Cort แน่นอนนะครับแล้วก็สีนี้ทรงนี้นะฮะเอาคือเสียบแจ็คกับนี้นะครับมี selector ห้าทางนะครับหนึ่ง volume หนึ่งโทนนะครับผมดุๆหล่อๆแบบนี้นะครับ อ่าฝาหลังนี่เป็นการ modify มานะครับต่อคอแบบนี้นะครับสวยจริงครับตัวนี้ครับโคตรสวยนะครับ ตำหนิใหญ่ๆไม่มีนะครับ fret ก็ fret ก็มีสึกบ้างนะครับแต่ผมก็เซตให้มันไม่ติดนะอ่า fret มีมีสึกบ้างนะครับไม่ใช่ไม่มีนะแต่ผมเซตให้มันไม่ติด fret ได้ นะครับแล้วก็ touching ต่ำเหมือนเดิมนะครับ touching ต่ำมากนะครับผมนี่ pick สอดออกมาสองอัน touching ต่ำเหมือนเดิมตาม step ร้านผมนะครับแล้วก็คอตรงนะครับแล้วก็ไม่ติด fret นะฮะผมแล้วก็ fret อาจจะมีสึกแต่ก็เล่นได้ปกตินะฮะ อ่ะเดี๋ยวรีวิวกันเลยนะครับเปิดทุกอย่างสุดหมด อ่ารีวิวที่ตัว bridge ก่อนนะครับผมเล่นไม่เก่งนะครับคร่าวๆนะครับ อันนี้ก็เป็นคอเล็กมากๆนะครับเล่นง่ายนะครับต่อมาเป็นแก๊กผสมนะระหว่าง bridge กับ middle นะครับ ก็จะเป็นอีก sound ต่อมาเป็นตัว middle นะครับ ต่อมาเป็นแก๊ก middle ผสม neck นะครับ อ่ะ ต่อมาตัว neck นะครับผม ตัว neck ก็จะมีความหนาๆใหญ่ๆนะ ประมาณนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองเป็นเสียงแตกกันเลยนะครับก็คร่าวๆนะครับตัวหลังก่อนนะครับตัวบิดก่อนนะ อ่าตอนนี้ผมถ่ายตอนประมาณตีหนึ่งละ ถ่ายคลิปนี้ตอนประมาณตีหนึ่งนะครับอาจจะเสียงดังมากไม่ได้นะเกณฑ์เปิดประมาณแค่นะครับอ่าถ้าได้ยินเสียงจงเสียงจีอะไรเนี่ยมันมาจากหลายๆอย่างนะครับหนึ่งคือกราวที่พื้นนะครับผมเอาเท้าเหยียบอยู่นะครับเนี่ยครับแล้วก็ตัวสายแจ็คนะครับอาจจะไม่ได้คุณภาพแล้วก็ไฟที่ตู้แอมด้วยนะครับหลายๆอย่างนะครับผมเล่นสิบที่ก็จีไม่เหมือนกันนะครับโอเคนะครับผม โอ้โหคือตัวหลังก็ เอาเรื่องครับเสียงเอาพูดค่อนข้างแรงอยู่แล้วนะครับกีตาร์ตัวนี้นะครับแล้วก็เสียงแตกนี่เขาหนักแน่นอยู่นะครับเป็นเม็ดๆดีครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมก็ หาเล่นเทสคร่าวๆนะ โอเคนะเดี๋ยวลองต่อมาลองเป็นตัว middle นะครับก็จะเป็น single coil เนาะก็จะมีความจี่จี่แน่นอนครับผม จี่มากจี่น้อยอีกเรื่องหนึ่งนะครับเนี่ยจี่นะครับ อ่าเดี๋ยวลองเป็นตัว neck นะครับเป็นเป็น humbucking นะครับผม โอเคนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเล่นมั่วเล่นผิดต้องขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับ